Mind&Nat
โอ้ยบันนี่
ลาก่อนนะชายเกิล
เฮ้ย เธอจะหนีฉันไปจากเขาวงกตเหรอ
และบันนี่จะตามคนมาช่วย
เฮ้ย ไม่นะบันนี่ เธอจะปล่อยฉันทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ได้นะ
ไป
ว้าย <laughs> บันนี่เธอยังมีชีวิตรอดดีอยู่หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยชายเกิลให้ตายเถอะบันนี่ออกจากเขาวงกตไม่ได้เลยเนี่ย
โหย มีเฮลิคอปเตอร์ถึงสองลำแน่
ก็บันนี่พยายามแล้วมันออกไม่ได้
โอ้ย แล้วจะทำยังไงกันดีละทีเนี้ย
นั่นนะสิชายเกิลฉันว่าเราต้องไปที่หอคอยเหมือนเดิมแล้ว
เฮ้ย ฉันว่าเธอต้องพาฉันออกไปด้วยแล้วแหละ ถ้าไปคนเดียวแบบนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปคนเดียว คงหนีไปไม่ได้หรอก หล่นอยู่นั่นแหละ
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะชายเกิลแต่ว่ารอบนี้เนี่ย game master จะเอาตัวอะไรออกมาอีกเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เลยอะบันนี่ มันจะออกมาจากช่องตรงนั้นหรือเปล่าเหมือนเดิมอะ
นั่นนะสิ
รอบนี้เธอจะทำอะไรเหรอ
ไป ยาวู
โอ้โห เฮลิคอปเตอร์ไปไม่ได้เธอก็จะเอารถไปเหรอเนี่ย
้ ไปแล้วนะชายเกิล bye bye โว
เฮ้ย โอ้
้
อย่างเจ๋งเลยอะ
ชายเกิลฉันว่าฉันไปถึงหอคอยสบายๆแน่เลยว้า
โอ้ยโหเท่สุดๆไปเลยบันนี่โอ้ยเธอจะถึงหอคอยแล้ว
ยังเจ๋งอ่ะโอ้ยติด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 ชายเกิลติดไปไม่ได้
เฮ้ยบันนี่ มีสัตว์ประหลาดมาเฮ้ย
ไอ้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  ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้
เฮ้ย เฮ้ย หายไปแล้ว แล้วรถเธอก็นิ่งไปแล้วด้วย
นิ่งเพราะว่าฉันโดนจับออกมาเอ้ยฉันยังไปได้อยู่เออ
เฮ้ย
ชายเกิลเดี๋ยวฉันไปรับ
ได้เลย วิธีการใหม่ไปถึงหอคอยนี่อย่างเจ๋งเลยอะ
เป็นไงล่ะฮ่าโอ้ยว่าแต่เจ็บตูดมากเลยเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร
<laughs>
ปวดตูดตลอดเลย
โอ้โหย ตอนนี้เรา
โอ้ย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 โอ้
เรา เอ้ย เอ้ย <laughs>
ย โอ้โอ้โอ้
โอ
โอ้ยปวด้ตูดปวดตูดปวดตูดปวดตูด
ไหนดูก้นเธอหน่อยสิบันนี่
โอ้แดงไหม
ดำเลย
โอ้ยมาดำอยู่แล้วชายเกิล
เฮ้ย
ไหนเธอนี่ก็อะไรเนี่ยชอบมาตลอดเลยนะหืม
เฮ้ยบันนี่
อะไร
แต่ว่าตอนเนี้ยคือเราก็รู้แล้วอะดิว่ามีตัวอะไรออกมาในเขาวงกตอะ
นั่นนะสิชายเกิลเออเออเออชายเกิลชายเกิลตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย ว้ายนี่มัน troll face อะไรเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นเลยอะตัวแบบเนี้ย
เอ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันออกมาอีกแล้วชายเกิลชายเกิลเธอเห็นเปล่า
ว้าย โอ้ย
ไปบันนี่ขึ้นรถแล้วนะโอ้ยมันรวมร่างชายเกิลมันรวมร่าง
ใช่ มันจะเกิดเป็นตัวที่ยิ่งใหญ่ขึ้นแน่เลย
นี่แน่ บันนี่จะชนคอยดูนะ
เฮ้ยบันนี่เธอทำอะไรมันไม่ได้แล้วล่ะ
นี่แน่ ไงล่ะทางสุดท้ายนี่อ่ะ
เธอก็ไม่รอดเหมือนกันใช่ไหมบันนี่
ไม่รอดนะจ๊ะชายเกิล ชายเกิลเมื่อกี้เห็นเปล่า Troll Face ออกมาหลายตัวเลยนะ
ใช่แล้วมันกำลังจะรวมร่างกันด้วยอะ
ตายเถอะว่ามันสู้กันแต่เหมือนเมื่อกี้ฉันเห็นมีตัวหนึ่งออกมาแบบนี่ไงนี่ไงจริงด้วยนี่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 อุ้ยแต่มันไม่ทำอะไรเรานะเฮ้ย
หรือว่ามันรวมร่างจริงๆ เฮ้ย
วาย
โอ้ยตัวนี้มันหน้าดำอะบันนี่
นี่แน่
อุ้ยมันพยายามหลบลูกปืนของเธอแน่เลยอะ
แน่ นี่แน่
เอ้ยอ้าว
วายเจ๊ก็โอ้ย
เฮ้ยบันนี่เธอเป็นคนยิงทำไมมันกระโดดมาหาฉันก่อนเลยล่ะเนี่ย
อุ้ยตัวนี้น่ากลัวชายเกิล
ใช
มันไม่หายไป่ด้วยอ่ะไม่ได้การละฉันว่าเราต้องเตรียมตัวที่จะสร้างอะไรมาป้องกันบ้างแล้วแหละฉันว่าเราต้องสร้างบ้านป้องกันก่อนอ่ะ
โอเค เราจะสร้างกันตรงไหนดีล่ะบันนี่
ตรงนี้แหละก็คิดว่าดีไหม
ก็ดีนะเอาไว้เป็นป้อมปราการไว้ดูมันก่อนแล้วเราจะได้หนีไปในเขาวงกตอย่างสบายใจ
ถูกต้องนี่บันนี่สร้างหลังนี้แหละไม่มีบันไดมันขึ้นไม่ได้แหละ
มีลิฟต์ แต่มันมีลิฟต์ใช่ไหมบันนี่บันนี่ฉันเห็นลิฟต์อยู่
เออแล้วบันนี่จะขึ้นมายังไงเนี่ยบันนี่ขอปีนขึ้นไปรับนะหนึ่งสองสามต๊อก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 ชายเกิลเดี๋ยวบันนี่ลงไปรับนะจ๊ะไป
เออ
แน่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  แน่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 ชายเกิลบันนี่มาแล้วขึ้นมา
โอเค ฉันขึ้นมาแล้วบันนี่
ไปขึ้นข้างบนต่อตุ๊ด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 เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะมาแล้วค่ะเนี้ยสบายเบอชายเกิล
เออ ใช่เล
ถึงแล้วเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บแหมไฟติดแล้วดูซิว่าคราวนี้เนี่ยมันจะมีตัวอะไรออกมาจากประตูบ้างชายเกิล
ย จะมีออกมาอีกเหรอเนี่ยเฮ้ย
นั่นไงออกมาตัวหนึ่ง
อันนี้เป็น troll face หน้าปกติ
ไอตัวนี้มันไม่ทำร้ายเรานี่ถ้าฉันจำไม่ผิดนะเฮ้ยออกมาอีกแล้ว
มันเดินเข้าไปในเขาวงกตแล้วโอ้
เอ้ยมันสู้กันชายเกิลดูสิ
เฮ้ยนั่นมัน troll face อะไรเนี่ยดูสินี่ดูหน้ามันดีมันน่ากลัวกว่า troll face ปกติเยอะเลยอะ
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นชายเกิลมันน่ากลัวมากเลยอะ
เฮ้ย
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 เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยมันกำลังจะกลืนกินตัวนั้นไปแล้ว
โอ้มันใหญ่เอ้ยชายเกิลมันปีนขึ้นมามันปีนขึ้นมาว้ายว้ายว้ายบันนี่กลัวบันนี่กลัว
ว้าย เฮ้ย ตอนบนหอคอยที่เราจะเอาไว้สอดส่องนี่จะปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ยว้ายโผล่มาแล
ไปตกใจ้
ว
เฮ้ยแต่ดีนะมันไม่ทำร้ายเราเถอะครับฮัลโหลสวัสดี
สวัสดีฮัลโหลฮัลโหลฮ่าฮ่าสงสัยมันอยากมาทำความรู้จักเราแน่เลยน่ะ
เฮ้ยเราดูตัวนู้นก่อนดูตัวนู้นก่อน โอ้ยเฮ้ย
ฉันว่าอีกอย่างมันก็กลัวตัวนี้เหมือนเราแน่เลย
โอ้ยดีนะมันขึ้นไม่ถึงไอ้เจ้าตัวเนี้ยได้สบายใจสักทีว่าแต่นายขึ้นมาทำไมเนี่ย
ขึ้นมาหลบภัยเหมือนเราหรือเปล่าเนี่ย
หืม ลงไปข้างล่างไปอย่ามายุ่งกับฉันมันไม่ลงอ่ะชายเกิล
แต่ว่าตอนนี้มันก็อยู่นอกตัวบ้านแล้วฉันว่าเราน่าจะปลอดภัยขึ้นนะอุ้ย
วายมาจากไหนอีกเนี่ย
อ้าว เอ้ยไม่ปลอดภัยแล้ว
วายบันนี่วิ่งหนีก่อนดีกว่า
โอ้ย
ชายเกิลมันติด
ฮ่ามันติดอยู่ในเขาวงกต
ฉันว่าเราต้องเอารถออกมาซิ่งแล้วนะ
ใช่ ต้องเอาออกมาซิ่งไปหอคอยแบบตอนที่เธอไปเลย
ชายเกิลขึ้นมาได้ไหม
ฉันขึ้นไม่ได้นะ
คนละคันไปเลย
โอ้ย อ่าฉันขึ้นแล้วโอ้พร้อมแล้ว
พร้อมนะหนึ่งสองสามไปซิ่งไปหอคอยกัน
โอเค
วู
โอ้้โห
โอ้โหนี่มันอย่างกับรถออฟโรดเลยชายเกิลเราไม่ต้องวิ่งในเขาวงกตวายบันนี่ติด
โอ้โห อุ้ยใช้ก็กระติด ถอยหน่อย ถอยก่อนเอ้
อืดโอ้โห
ยเอ้ยรอฟรีไปแล้วน่ะ
ล้อฟรีเหมือนกันเดี๋ยวขยับรถหน่อยฮึบขึ้นไปสตาร์ทรถใหม่อีกครั้งไป
เฮ้ยไปได้หรือเปล่าบันนี่
ไปไม่ได้อะชายเกิล โอ้ทำไงดีอะ
เฮ้ย
ขยับรถขยับรถไงฮึบสตาร์ทรถอีกครั้งหนึ่งโอ้ไปไม่ได้แล้วชายเกิลทำไงดีเนี่ย
เฮ้ยรถติดไปแล้วอะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
Troll Face มันอยู่บนรถเธอเลย
ไป ชายเกิลช่วยด้วยเฮ้ยวันนี้โดนจับ
เฮ้ย เฮ้ย มันตามติดเธอ
ว้า
เฮ้ยฉันก็ว่าฉันก็ต้องหนีในเขาวงกตแล้วแหละ
หนีเลยชายเกิลวิ่งเลยเร็ว
เออฉันก็ไปก่อนนะบันนี่เธอรีบตามมาในเขาวงกตด่วนเลย
วิ่งแล้วชายเกิลอยู่ข้างบนเธอชายเกิล
เฮ้ยโหยฉันว่ามันตัวใหญ่มันเลยลงมาไม่ได้แน่เลย ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยถึงเวลาชายเกิลหนีต่อแล้วแหละเฮ้ยบันนี่ฉันรู้สึกว่าเมื่อกี้มันมีเสียงเพลงแต่ตอนนี้มันเงียบไปแล้วอะ
จริงด้วย ไอ้ชายเกิลตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลังเธอน่ะ
เอ้ยเปลี่ยนตัวมาแล้วเหรอเนี่ย
เอ้ยมันหายมันหายชายเกิลชายเกิลบันนี่อยู่ข้างหลังเธอเนี่ย
โหยเฮ้ย
ว้ายตัวนี้ถือดาบถือขวาน
เอ้ย
บันนี่วิ่งหนีต่อดีกว่า โอ้ยเมื่อกี้ก็ตัวขวานนี่มันตัวกระแสไฟฟ้าไปอีกแล้วชายเกิลรีบวิ่งกันเถอะ
เอ้ยงั้นเราลงไปในเขาวงกตกันเลยดีกว่าบันนี่
ได้เลยย่าไป้ชายเกิลเราหาทางขึ้นหอคอยข้างบนกันดีกว่า
โอ โอเคบันนี่
ชายเกิลต่างคนต่างไปเลย
ได้เลย
สู้ๆนะ
บันนี่เธอก็สู้ๆนะระวังมันมา
ว่าแต่ชายเกิลอยู่ไหนแล้วเอ่ย
ฉันอยู่กลางเขาวงกตมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยเธอ
โอ้โหให้ตายเถอะ
นี่เธอว่ามันจะมาหาเราอีกหรือเปล่าเนี่ย
ฉันว่ามันต้องมาแน่เลยรอบนี้หรือยัง
ยังเลย
เธอรู้ได้ไงว่ายัง
เพราะฉันยังไม่เห็นยอดหอคอยยังไงล่ะ
ฉันก็พยายามมองยอดไว้
ฉันพยายามไปทางขวาเพื่อจะได้เจอหอคอยน่ะ
ชายเกิลใกล้ถึงยัง
คิดว่าน่าจะพอใกล้แล้วนะฉันเห็นยอดหอคอยแล้วบันนี่
ชายเกิลจะตามเธอทันแล้ว
เฮ้ย
ไปเร็วไปด้วยกัน
ไปต่อไปต่อ
จะปั๊บปั๊บปั๊บจุบจุบปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บตุ๊บตุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดาชายเกิลฉันพูดอะไรของฉันเนี่ย
เฮ้ยฉันว่าเธอกำลังตกใจหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยฉันใกล้จะถึงทางเข้าหอคอยแล้วชายเกิล
เฮ้ย
ชายเกิลใกล้ยังชายเกิลมายัง
ฉันก็มาพร้อมเธอเนี่ยแหละบันนี่
อ๋อเหรอแต่ทำไมทุกครั้งเราต้องมาที่หอคอยกันนะ
แผนของด็อกเตอร์แน่นอนน่ะ
โหให้ตายเลยทุกคนตอนนี้เนี่ยบันนี่กับชายก็มาถึงหอคอยแล้วนะครับ
เย
มันต้องหาอะไรปิดแล้วนะ
้ ตาม step เดิมเลยบันนี่
นี่เอารถปิดไว้เลย
เฮ้ยได้ได้ได้
โอเคไป
ไป
ข้างบนกันดาปับปุ๊บปะดิปะปะดิปะปูบันนี่พูดอะไรเนี่ย ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันมี troll face หลายตัวเลยนี่นา
ใช่ฉันเห็นมันมีหลายตัวอยู่
เฮ้ยตัวสีฟ้าอยู่ตรงนู้นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวสีดำก็อยู่ดูดีวิ่งอยู่ข้างล่างอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวคล้ายๆวิญญาณผีด้วยเฮ้ยมันสู้กันชายเกิลเฮ้ย
โอ้ โว้
เฮ้ยตัวใหญ่ก็มา
troll face มีกี่ตัวกันแน่เนี่ยอ้าวบันนี่อุ้ย
วายมันมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย โอ้โหมันมาเยอะมากเลยชายเกิลฉันว่ารอบนี้เราต้องจัดการมันแล้วนะทำยังไงดีอะ
ฉันว่าเราต้องเคลียร์พื้นที่โดยการยิงมันให้หมดเลย
จัดไป นี
แล้วเราก็จะได้ไปหอคอยอย่างสบายใจ
่ ไม่ต้องไปหอคอยแล้วชายเกิลเดี๋ยวเราจัดการได้หมดทั้ง map นี่แหละไป
โอ้โห
นี่แน่ <laughs> โอ้ยบันนี่ตายก็มันตายเย้ในที่สุดเราก็รอดแล้วว้า
โอ้ย ไม่เหลืออะไรเลย เย่เย่เย่
เย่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 แต่ว่าตราบใดที่เรายังไม่ปิดประตูมันก็จะออกมาเรื่อยๆเปล่าชายเกิล
เฮ้ยมันออกมาแล้วแหละ
มันมาเรื่อยๆนั่นไงชายเกิล
ตอนนี้มันยังค้างอยู่ที่ประตูเต็มเล
อุ้ยมันค้างที่ประตูรอบนี้ต้องเจอนิวเคลียร์ลูกไป
ย
นี่แน
ทำลายประตูไปซะเถอ่ะโอ
ฮ่า
้